โอ้ยเพีย
ว่าจะเอ็ดควายน้อยเกิดขี้ตมจังน้อยกันนะ
อู้อันนี้เนื้อสันตัวนี้ครับพ่อ
เนื้อสัน เนื้อใหม่มันยังเหนียวดีเลยพี่น้องแล้วไม่
ผู้คนมากินตับนี่มักคักขนาดเลยนะ
แบ่งเดียวจะใส่
พี่น้องเลย
นี่ดี
งัวน้อยเกียขี้ตมครับผมควายน้อยเกียขี้ตมมาพี่น้องจานละแปดสิบบาทครับ ติวครับผม ผักคุณเลิศ
อืม
ลูกสาว
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ลูกสาวมาดีกินนมผึ่งยิ้มค่ะ
ลูกสาว กินนมอิ่มกำลังแอวอยากนอน กำลังยุ้มหัวแม่ ว่าแต่ได้จับแม่ไว้บางชิ้นส่วนนี่มะลิก็สินอนค่ะ
ครับ กินนมยิ้มกำลังสีแบบเคลียร์ลมเคลียร์อย่างครับ
ต้องได้จับ
เอฟเอฟ
ต้องได้จับแม่ไว้
เอฟออกลูกอื้ออื้ออื้อ เกี่ยมเพื่อนครับผมนะครับ ซาลาเปาหน่อย
จ้าเปาน้อยเปาน้อยจะไปฉีดวัคซีนแล้วค่ะ
เดี๋ยวสิไปกินซอยจูกับพ่อน้อยครับผม
อันนี้กินซอยจุไหมลูก เอ๊ะ
แม่ไส้กินลวกเนื้อวะ
ถ้าแบ่งไว้ให้ใช้ลวกกันหน่อยก็ได้ค่ะ
แม่ไส้จะเอาน่องลงไปข้างล่างบ่ครับ
ไม่ได้ไปแล้วค่ะมันเที่ยงเดือดเที่ยง
โอเคครับอีหลาอยู่กับคุณแม่นี่เด้อ
จะรับแล้วไปใส่บ่ได้ดอกคน
นะพ่อไปกินเขาไปถ่ายคลิปแป๊บนึงได้ลูกเด้อ เฮ้ยกาปากเขาหมอแต่อู้ สวัสดีอีกรอบเลยครับพี่น้องลงมาข้างล่างนี่แดดเปรียงๆเลยครับผม บรรยากาศมาโล่งประแดกครับผม
สวัสดีค่ะ
แม่ปางก็ต้องแพ็คปลาแดกครับพี่น้องครับผม ผู้ใดอยากได้ปลาแดกปลากระดีไปยู่ไปกินครับพี่น้อง ไปตำตรงตำแก้ว
พี่น้องเอ้ย
ปลาแดกปลากระดีงามๆมือเลยครับบู๊ ครับ
น้ำแดงอมตรง
ตักตักตอน สี่จุดห้าขีดครับผม สี่ร้อยห้าสิบกรัม น้ำกับอีกสี่ร้อยห้าสิบกรัมเป็นเก้าขีดครับผม นี่ครับ ตอนปลากระดีงามๆพี่น้องอยากเห็ดแก้วปลาแดกแก้ว ไอ้ พริกดิบครับผมสามารถซื้อไปอยู่ไปกินได้ครับ นี่ก็น้ำปลาแดกครับผมหอมๆนี่ครับ ตักตอนสี่ร้อยห้าสิบกรัมหรือ สี่จุดห้าขีดครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ กำลังขมักเขม้นครับ
ทางนี้
ครับใส่กระปุกครับ
ครับผม ทีนี้ขายของให้นะครับ เอาจากช็อตนะครับผม
ผู้ใดต้องการ
<laughs>
ผู้ใดต้องการปลาดี
แล้วก็ดี
ปลากระดีแล้วจ้ะ
ครับผม
ปุกละ
กระปุกละร้อยห้าบาทค่ะสนใจทักมาเลยเด้อค่ะ
ครับผม ครับ
ใต้คลิปนี่แหละค่ะ
ไปคิด
<laughs>
อ่ะแม่ค้าไม่ครับแม่ค้าไม่
เลยสนจิตสนใจพิมพ์เข้ามาสนใจได้เลยนะครับผมนี่ครับปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมครับผม เอามาแพ็คใส่ฝาแล้วก็มาเอาแคปซูลมาติดครับผมเพื่อป้องกันฝามันเคลื่อนครับ กระปุกละเก้าร้อยกรัมครับผมหรือเก้าขีดครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าบาทครับ ใจจริงนี่อยากใส่โลหนึ่งครับผมแต่ว่ามันใส่บ่ได้ครับ
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
มันเต็มครับผม นี่ครับ มันเต็มแห้งครับผมว่าใส่โลหนึ่งแล้วการขนส่งการหยังอ่ะมันจะบ่มีช่องว่างให้นั่นมันนั่นครับผม นี่ครับ กระปุกละหนึ่งร้อยห้าบาทครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง ไปซื้อเนื้อถึงจะมาครับพี่น้องโอ้เดี๋ยวพ่อไปเอากระตุกมาซื้อกัน
ปาด
ไปซื้อเนื้อบ้านอุปรีพึ่งมาครับพี่น้อง
โอ้หมองเก่า
จะ สีโนรักฟาร์มคือเก่าหรอครับ
<laughs> เพิ่นบ่ได้สปอนเซอร์ได้พี่น้องแต่ว่า สินค้ามันขายตัวมันเองครับผมมันคุณภาพครับ
เดี๋ยวเอาพี่น้องเบิ่งเลยครับ
มัน โอ้ย เพีย
ลูกสาวเจ้าของเขียงเพิ่นจัดเธอ พ่อน้อยละเป็ดแบบเลยกินเนาะมันนี่ห่วยพ่อน้อยคิดว่าจะเอ็ดควายน้อยเกิกขี้ตมจังน้อยกันนะว่างัวน้อยเกิกตม
<laughs> อู้อันนี้เนื้อสันตัวนี้ครับพ่อ
ครับพี่น้องเนื้อสัน
อู้ยคืองามเด้อครับพ่อ
มองนี่มองต่อจากสะโพกมันขึ้นไปไม่รู้
ครับพ่อ
สุดสุดสันทางสะโพกทางหลังละ
มันได้มีความเป็นแบบเนื้อ
แมนมองผ่อยมองงาม
ชิ้นชิ้นใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย
มองผ่อยมองงามมองแสบเลยละเนี่ย
โอ
เบิ่ง้เบิ่งคันแทนาครับพี่น้องคนนะโอ้ปานน้ำยูรุ่นนี้
อันนี้คันแท้หน้าบานดงน้อยครับผม
ตับหวานครับพี่น้องเนี่ย
อืม
สามสิบกีบครับพี่น้อง
สามสิบขีดไปได้ครับผมครบ
ดี
ของแท้บ่ครับพ่อ
ดีสำเร็จแถม ดีสำเร็จลูกอ่า
อ๋ออ๋อครับพ่อน้องพรน้องพร
ดีสำเร็จแถมแต่มีหัวว่าของเพลินทันละ
ครับพ่อ
แต่ว่า
แม่นยังนี่ครับพ่อพ่อพ่อซื้อมาสองชุดบ่ครับ
อันนี้ มีได้ลูกซื้อชุดเดียวแต่ว่าเจ้าของเขียงเพิ่น
ฮะ
เอออัน สีโนกรับฟาร์มเฮาละแต่ว่าเห็นซื้อในเฟซเพิ่นว่ามันซื้อว่าไอ้งามนี่ล่ะขอบคุณหลายๆเด้อไอ้งามเลย
<laughs> พ่อคือได้ไปเล่นเฟซดูจักครับ
อันเห็นเห็นอยู่เด้อโทรศัพท์แล้วเออ
อ๋อครับ โซเชียลครับผม
ยายฟางเรากดเป็นเพื่อนเป็นเพลอพ่อน้อยสมีค่อยหูจักกระดอทางโซเชียล
ครับ
นี่ครับจะเป็นโอเทออกเลยเนาะยังได้เห็นว่าได้เพลอแน่
เป็นหยังนั่นครับพ่อคือเป็นขาวๆโอ้ม้ามตัวนี้ครับ
ม้ามครับ นี่ละม้ามเนี่ย
อืม
ม้ามกับหัวใจครับพี่น้อง
หึ หัวใจก็ได้
โอ้เป็นสูตรต้มสูตรอ่อมก็ได้เด้อหัวใจไข่หลังครับ
โอ้ไข่หลังน้ำพร้อมบ่ครับพ่อ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ปาด
เปียงเนื้อสีโนรักฟาร์มครับพี่น้องเพิ่นนะเบิ่งเพิ่นจัดเถอะ
พี่น้องครับผู้ใดไปซื้อบอกว่ามาจากพ่อน้อยซอยเดิมนี่
สุดยอด จ้ะ
<laughs> สิได้ส่วนลดบ่
<laughs> ก็อันนี้ก็
เขาบอกไป
<laughs> อยู่กับเจ้าของเขียงเพิ่นครับ <laughs> พ่อน้อยก็ว่ามันแซ่บชื่อเจอกันเลยไปซื้อแต่อยู่นี่แหละครับช่วงนี้ครับพี่น้องมองอื่นก็ซื้อคือเดียวได้มีมันว่าไปที่จุดนี้ครับ แต่ว่าจุดนี้นึงคือแล้วก็เวลาที่เฮาต้องการจะกินเสื้อเข้าเทงพอดีครับพี่น้อง คือเพิ่นละเอ็ดแล้วส่งประมาณห้าโมงเช้าครับ เพิ่นเอ็ดยามมื้อเช้าครับอันนี้บางเทื่อก็เพิ่นเอ็ดกลางคืนซะนี่ก็ค้านไปได้เนาะก้อยเดึก ขันยามกลางเย็นนี่ป้าเอ็ดเวเมื่อยๆฮ้อนๆไปเอาแนวมา กินแซ่บๆกันนะเอาเนื้อมาซอยจุแซ่บๆกันนะ ได้ดังใจแท้ได้ครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยเนื้อสัน
พ่อยกขึ้นสันคือขึ้นมาโชว์อีกรอบหนึ่งนะครับ
โซซีนสันบ่ลูก
ครับพ่อครับ โอ้เบิ่งนะครับผม
ครับพี่น้องเนื้อสันงามๆนี่แหละครับพี่น้องนี่ เพขมๆบัดนี้ก็ละซอยผักหอมไว้แล้วเราเอาเพไป เอ๊ะถ้ามันสุกซะก่อนครับพี่น้อง ใบมะนาวน้อยเด้อครับพี่น้องนี่
ใบบักนาวหน่อยนะครับพ่อ
เออ เบอร์มะนาวน้อยผู้ไทยเพิ่นว่า
ใบบักนาวหน่อยนี่กินดิบก็แซ่บเด้อครับเอามากินกับไอ้
เสิร์ฟ
เมนูอั่น
ป่นจักจั่นโน่เมื่อคืนโอ้ได้การอยู่พี่น้องหอม
ป่นจักจั่น เข้ากันปานโอ้หอมหอม
สิขึ้นฮอดดนแล้วล่ะ
อันนี้ผักชีผักหอมครับผม อ๋อเพียได้จักขอดนะครับพ่อ
โอ้ย สามสี่ห้าหกหกขอดเลย
อืม
เด็ดเด็ดไปเลยมันนี่
ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย
เราเพไปต้มไปโละก่อนเด้อพี่น้องไอ้บัดนี้พุ่นนะ
เนื้อสิแซ่บบ่แซ่บนี่มันก็อยู่นำเพียเด้อครับพี่น้องเพียนำบีเด้อครับผม
ขั้น ขั้นเพแนวนี้นะแซ่บเลย
อืม ขออนุญาตบาดคำพี่น้อง เบิ่งนะครับ เพีย
ไหลลงไปซะก่อน
หอมๆเอาไปอูสุกๆครับผมกินแบบ
โอ้แมงหนก็มากวน
อืมหอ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 มครับผม
เอามาต้มสแก็ตเนี่ยมาอุ่นอัน โละสแก็ตนี่แหละครับพี่น้องนี่ ใส่ไฟเสียนอ่อนก่อนจักหน่อย ไม่ได้เอาแนวมาคาร่นก็เอาซะนี่เลยครับพี่น้อง โคตรดีบันนี้ก็โอเคเลยได้พี่น้อง อย่าเอาเหิงเลยได้มันละแห้งหมดครับพี่น้อง สำนี้ก็ได้การแล้วละบัดนี้ปิดแก๊สก่อน สุกเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้เรามาเอ็ดแจ่วขมแล้วครับ ใส่อ่อนเด้อครับนี่ที่ซอยลงไปนี่แหละ
พอแบ่งไว้ตะเกียกต้มครับ
พอเราปรุงเป็นแจ่วแล้วบัดนี้เราก็มาส่งเป็นแบบก้อยเกิกต้มจักหน่อยไหมลูก
อ๋อจังไปเท อ๋อครับพ่อครับ อืม
ส่วนนี้เอา ไว้ถ้าซอยโลครับ <coughs> ติดมันจักหน่อยนึง ได้การเลยเด้
มาเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยครับ
เนื้อสันพล่อยๆนี่แหละครับพี่น้อง
โอ้
ซอยตอนพอดีกิน
ย ประเภทเนื้อกินจั่งใดก็บ่เบื่อว่าติครับผม
โอ้ยมือละครับ แห่งมัก <laughs> ว่า
<laughs> คันอย่างอื่นนี่คลำครับผม
กินกินดุหลายก็ไม่ได้ได้ครับมันกะโลนึงก็หลายบาทอยู่ได้
<laughs> โอ้งามอีหลีครับ
ฮะบัดนี้ละซอยซะก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย คือติดมีดดีเถอะ เนื้อใหม่มันยังเหนียวดีได้พี่น้องเลยแล้วไม่ไหม้ ไปยังสมินยึกๆอยู่อู้ได้การเลยแล้ววันนี้
เพิ่นก็เชือดตอนประมาณห้าโมงนี่เนาะครับ
ประมาณ สามโมงกว่าถึงสี่โมงอยู่แล้วสอบแล้วแล้วใช้เวลาเกือบชั่วโมงพอได้
อ๋อ
แต่ก็อยู่กับ ผู้เพิ่นเชี่ยวชาญเนาะผู้เชี่ยวชาญก็ว่า ยี่สิบสามสิบนาทีก็กินได้ครับ
พู้นครับ โอ้ อันนี้คือสันนอกครับผม สันในมันสิออก มันมี มันสิมีความเหลวอีกจักหน่อยหนึ่งครับ
อ่อนกว่านี้อีกสันนอกในสันในไหม แต่เพราะว่ามักแคนๆคือสันนอกมันยำกึดๆๆดี
บางคน แม่น บางคนเพิ่นก็สิมักเนื้อสะโพกโบกดากครับผม แต่ว่าพูดถึงว่าตำมัก ตำมักเนื้อสันครับ
แซ่บนี่ว่ามันทุกมองผลละวะพี่น้องว่าแล้วก็ได้ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
<laughs> ครับ
ความแซ่บเนาะมันทุกมองทุกจุดเลย
เบิ่งครับ อืม เนื้องามๆหอมๆครับ อ๋อ ตรงนี้มีมันแทรกนิดๆครับ เนี่ย อืม
ติดมันจักหน่อยก็หอมดีได้เวลายำมันๆหอมๆโอ้สุดยอด
อื
อันนี้ตับหวานพี่น้องก็ละซอย
ม
ไปโละน้ำครับ
ตับหวานครับผม นี่ มึงเนี่ยครับ ตับสดๆครับ
แล้วก็เราไว้จุนำครับพี่น้อง
ป๊าดโถ ซอยปั๊บ มือ ผู้เพิ่นมากินตับนี่มักคักขนาดเลยเหรอครับนี่
แบ่งเดี๋ยวจะใส่
<laughs>
<laughs> อันนี้เขาเพิ่นไปโละครับ
อันนี้ลวกครับผมส่วนนี้
อันนี้ไว้
ส่วนนี้กินดิบครับ อันนี้ครับ คันแท้ อู้ คืองามจังครับพ่อคันแท้แหม
มันหนาได้ได้มองหนาลูก
อื ม
เพิ่นจัดมองหนาเฮ้อน้องปาน
เอยปานครับผม หมูไส้เหรอครับผม
ลูกสาวหมู่ของสายนี่ละ เพิ่นก็เป็นลูกคนหนึ่ง ปานแป้ง
คนเดียวกัน
กับอีกผู้หนึ่งที่อยู่
<laughs>
ขอนแก่นปิ่นไปแล้วนี่ละพ่อน้อยก็จำไม่ได้ครับ
พี่เพิ่นเป็นพยาบาลครับพ่อครับ
แม่นที่เพิ่นเป็นพยาบาล
อยู่ศรีนครินทร์ <laughs> แต่ก่อนน่ะผมเฮ็ดงานอยู่ศรีนครินทร์แหละครับ <laughs> แต่ว่าลาออกมาได้หลายปีแล้ว
สามสิบกีบพี่น้องนี่นะ เรื่องอย่างละงามมันเป็นทรงนี้ ธรรมดาก็
สามสิบกีบ
เดี๋ยวถ้าทำนี่จังไรก็มันยาวพด
ยำกรุบๆครับนี่
ลายนี้ละนี่ ส่วนนี้พอละเซิน <coughs> ควายน้อยเกิดขี้ตมละแยกไว้นี้ โอ้มันได้ซ้อนใหม่แล้วตัวบัดนี้
ใช่ครับพ่อครับต้องขอเบิ่งสอนใหม่นะครับ
ได้ซ้อนมาใหม่แล้วเด้อ
อ๋อครับพ่อ
แต่ก็ได้ตัดหางคือเก่าเด้ครับมันมีวิดกระปุก ซ้อนตัดหาง โอ้มันนี่แจวเพหลายแบบซ้อนสีสดๆเลยล่ะนี่พี่น้อง
กระปุก
แถมอีกจังไรพอละไปยังละนัวเนาะ ประมาณนี้ล่ะ เอาเน้นๆไปเลย เนี่ยโอ้ลืมยัดเฮามองเก่า
<laughs>
ทิ้งเฮามองเก่าก่อน
ข้าวคั่วครับผมข้าวคั่วเป็นล็อตที่ตำสั่งมาจากออนไลน์บ่ครับพ่อ
แม่นลูก
อ๋อ
มีทันได้แม่นนั้นของเฮาดอกอันนี้ของ
ครับ
ที่เฮาสั่งซื้อมา
ตอนแรกว่าอยากขายข้าวคั่วครับพี่น้องเลยซื้อมาเบิ่งเป็นตัวอย่างครับ
มันละมีได้เวลาเอ็ดนะมะ
แต่ว่ามันบ่มีเวลาเฮ็ดครับ <laughs> ทั้งเลี้ยงลูกครับผม
แจ่วแจ่วก็สีนักๆจังหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เพหลายครับ
ครับ
ต้องปรุงให้ปรุงให้ถึงครับพี่น้องมันยังละแซ่บ
เต็มระบบเลยครับ
เสิร์ฟเกลือจังหน่อยก็ได้
นี่ครับ
เอาความแซ่บความนัว
น้ำปลาบ้านพ่อน้อยใส่น้ำปลาทิพรสครับผม ถือว่ามียี่ห้อขึ้นมาจักหน่อยเด้อครับนี่
มาเลย
อืมพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ
โอ้แจ่ว
แจ่วเต็มถ้วยจั่งซี้นี่แบบ
แจ่วเพิ่นบดละเอียดคักเนาะถ้วยคือไก่ตัวเล็กตัวเล็ก แป้นคือเพลงเดียวอยู่แน่นละบัด
หอมบ่ครับพี่น้อง หอมดีเด้อครับแจ่วเพี้ยนี่ <laughs>
นี่ผักชีผักหอมครับพี่น้อง ใส่ลงไปเบอร์มะนาวน้อยพร้อมผลเดียวจะนี่ละ ใส่จังไรก่อนเบอร์มะนาวน้อย
เดี๋ยวนี้คันบ่ได้ใส่ใบบักนาวน้อยนี่ก็
โอ้พอลืมต้อง
อิหยังครับพ่อ
ปรุงพร้อมเดียวเมื่อเลยพ่อวะแล้วเราก็แบ่งเอาไว้จุแล้วก็เอา ลงไปเสิร์ฟควายน้อยเกิดขี้ตม ดำเลยละแสดงว่า
อ๋อครับพ่อ
ละล้นบ้าง
ได้ครับพ่อ
มีล้นหรือมั้งเนาะ
ครับพ่อ
นี่เด้ ลืมคิดพ่อว่าเราแบ่งไปเอ็ดควายน้อยเกิดตมนำจังหน่อย แต่ว่าปรุงแจวเธอเดียว
แต่ว่าถั่วน้อยมาโพด
ปรุงแจวเธอเดียวเลยได้ครับพี่น้อง
<laughs> โอ้โฮ
โอ้เต็มปอกลอกนี่ จุใจ รุ่นนี้ ปรุงแล้วต้องซิมก่อนเนาะ ก่อนที่เราซิมต้องเอาเนื้อแล้วมาซิม เอาเนื้อสันนี้ละพี่น้องมาซิม
หลุมหลุมบกหลุมบก อืมพี่น้อง มาครับพี่น้องมาซิม
มาพี่น้องแซ่บๆนำกันได้ครับซิมก่อน
เฮ้ย น้ำปลาบ่ครับพ่อ
พอดีเป๊ะเลย
นี่
สุดยอดพี่น้องแซ่บ บัดทีนี้ละเอ็ด ก้อยแบบสูตรควายน้อยเกิดตมจังไรครับพี่น้อง ก็เอาแบ่งเอาเจียวเพอยู่นี่แหละครับ
เมนูนี้ก็เห็นแต่บ่าวปุ๋ยแหล้วเนาะเฮ็ดดีครับ เอ้ยปุ๋ยครับผม
แบบง่ายๆกันนะ
พู้นครับ เอามาเขาล่นใส่หม้อนี้มันสิได้ความหอมเพลี้ยไปเพิ่มเดะครับเพราะว่าเป็นหม้อที่ไปอูเพลี้ยครับผม เนื้อชุดใดครับพ่ออ๋อชุดนี้
สูตรนี้ละลูกที่แยกไว้
ใส่ลงไปครับ
เป็นเครื่องใน
มีตับด้วยนะครับ เนี่ย อืม งัวน้อยเกลียขี้ตมครับผมควายน้อยเกลียขี้ตมครับ ไปคลุกเคล้ากับแจ่วเพี้ยหอมๆโอ้พอครับขอแบบทาแบบคือจั่งคนขายลาบนะครับ
หอมขนาดพี่น้องเลยเนี่ย เพิ่นเกสนี้ละลูก
<laughs>
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันเด้อครับ
เข้าไปเปิดร้านอยู่กาฬสินธุ์บ่ครับพ่อครับ
เสิร์ฟ เสิร์ฟจานเลยเด้อบัดนี้
<laughs>
จานน้อยๆนี่พี่น้อง
อืม มาพี่น้องจานละแปดสิบบาทครับ
หอมเถอะวะ
มามาคร
ถือักลิ่นหอมเพหวนหวน
บ พายของเขามากินข้าวนำพ่อน้อยซอยเดิมนะครับ
ตับหวาน
บ้านใกล้เรือนเคียงครับผม นี่ครับ งัวน้อยเกียกขี้ตมฝีมือพ่อน้อยซอยเดิมครับ
สามสิบกีบคันแทนะเอ้าบานนี้ครบ
อันนี้ก็แก้วเพียครับ อันนี้ก็เนื้อพร้อมจุแล้วครับ
แดง
พี่เนตรมากินข้าวนะครับ ครับนี่ครับเอิ้นทีมงานแพ็คปลาแดกก่อนครับผม เพิ่นแพ็คปลาแดกอยู่ฝั่งทางพุ่นครับ พ่อน้อยกับตามมา ถ่ายคลิปให้กับเขาครับผม ส่วนฝั่งทางพินก็ไส้ก็กำลังสิเลี้ยงลูกครับผม ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ครับ <laughs>
มาเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ มากินก้อยงูแซ่บๆนี่ ควายน้อย เกลือขี้ตมงูน้อยเกลือขี้ตม ทางนี้ก็เป็นซอยจุครับพี่น้อง มาซิมอันนี้ละก่อน
อืม โอ้ยเพี้ยขมบ่ครับพ่อครับ
ขมพอดีแซ่บเลยลูก
นี่ครับกินกับผักติ้วครับผม
ผักติ้วปลูกไว้หลังบ้านพี่น้อง
โอ้
อืม
เข้ากันคักขนาดนี้ครับนี่
สองตอนบ่ลูก ตอนตอนเดียวมันพอดี นี่ซอยจุพี่น้อง คุยเลยก็ได้
นี่ครับผักเข้ามีผักอีเลิศแล้วก็ผักติ๋วครับผม
ผักอีเลิศพี่น้อง
ผักคุณเลิศ อืม
แนวนี้เลยพี่น้องมาเด้อครับทุกคนทุกท่านครับ
อันนี้เป็นงัวน้อยเกียกตมครับแม่ครับ
นี่ละควาย
เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิกินเป็นเนาะ
ควายน้อยงัวน้อยเกลือขี้ตมมันตับหวานมันจะบ่ลูก
ครับพ่อครับ
โอ้ ยแนวมากเลย
ตับหวานเลยครับอืม จำน้ำจักหน่อยจำน้ำแจ่วเพียครับ โห
อันนี้เอาออกไปไว้ซะเนาะ อยู่ในตู้กับข้าวไว้ซะก่อนเนาะ อันนี้เอาไว้ถ่ายอันนั้นบ่
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับ มันแซ่บได้หรอยาย
เขาบอกว่า ก้อยๆธรรมดาผงผง บ่ผงนำเลยมื้อนี้
แบบนี้นะมันแซ่บ พี่น้องมาแซ่บๆนำกันนะครับ
สวัสดีนะครับพี่น้องครับผม อยากกินตาแซ่บครับ
มาเด้อมาลีน้อยเอ้ยตาน้อยกินก่อนนะเด้อ
มาลี
นอนบ่
อืมมานิด
ครับ มาลีหน่อย
พอละนั่งทางไอ้ตั้ม
มามาพี่น้องนี่ซอยจุครับผมโอ้ย
หอยคืออ้วนแท้ หอยเจ้าบ่เนี่ยติ
ไอ้อินเพิ่นต้องได้ถือโต๊ะมานำได้บอกเพิ่นถือโต๊ะมานำอันนึงเพิ่นนั่ง
คือ
นั่งนี่ก็ได้ละ
อืม
ยังไม่อีกเลยครับ
อืมนั่งนำกันเลยซ้อนกัน
ยังนี่
นั่งกันเลยบ่ต้อง
เลย
เห็นบ่ล่ะ
ถือมาดอก
ตั้มบังพอดีเด้อ
ครับแล้วจำอย่าบอกจะน้อยกันเลยครับ
ขยายมุมกว้างบ่
ครับ นี่
เก็บไปงามดีเลย
จัดการมันเนี่ยเอ้า
พี่นิดบ่ได้เป๊กบ่ครับ
อืมบ่ได้เป็กผู้ใด
นี่ล่ะ
<laughs>
มันแดดฮ้อน
บ่ต้อง
บ่ได้ละเป็ก
เมื่อ
มันฮ้อนมันสิวิน
นะเป็ก
มันก็เงี้ยนแดดฮ้อนเท่าเมื่อนาน
ไม่อยากเป็กอยู่เด้อเนาะ อยู่สิเลยอยู่พุ่นเนาะ
เบียร์เฮาก็บ่ได้อันนั้นเนาะ
เราขาวกดน้อยเจ้าอยู่สิละใจ
โอ้ ว่าแต่ในอันนี้น่ะเนาะเป็นหยังเนาะ
บ่ต้องบ่ต้องมันสิวิน
เมื่อนาเมื่อนา
มื้อแลงเฮาจั่งแก้เบียร์น่ะ
ผักติ๋วงาม
เอาบักหอยเจ้าบ่เนี่ย คืออ้วนแท้
บ่เพิ่นเอามา
อีปูนแม่เอาบักหอยมา
อืมเมื่อวาน
อืมอ้วนแท้
ว่าสิออมให้ออมมื้อเช้าเนี่ย
อืม
เอามาแต่ไสน้อ
เนื้อหมูกินข้าว
ขาบนี่เฮาบือไว้ซะก่อนเด้อออมหอย มักอยู่แต่มันคืออย่างละมีเฮาเดียว
อืมบ่ต้องมันสิบ่อิ่มข้อย เอ้าเขาเฮ็ดอิหยังนั่นเนี่ย
จักอืม มาเลย
เจ้ารอให้เราปิดก่อน <laughs> นะว่า
อืม
กระปุกหมดแล้วเด้อเฒ่าปุกปากกะดีติดใหม่เด้อ
โอ้ยยังเยอะแยะอยู่ในห้อง
ก็จั่งว่าอันที่ติดน่ะมันหมด
โทรไปเพิ่นได้รับเพิ่นอันนี้ เตรียม
บ่เราบ่ทันโทรมาอยู่
แล้วออกไปกินข้าวแล้วมั้ง
สงสัยเราทำงาน มันเที่ยงพอดีด้วยเนี่ย
เที่ยงน่ะ หือ
มันเที่ยงพอดีแล้วสิพักงาน
อืม
จุกะแซ่บ
แซ่บอยู่
แล้วก็ ควายน้อยโง่น้อยเกือขี้ตมกะแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
ถึงบ่ล่ะเน็ตงัวน้อยเก็บเก็บสมเด้อ
ถึงถึงถึง
อันนี้ก็บักเขือเกินเด้อทางลมนี่ต้มบักเขือเกินแซ่บๆ ต้มบักเขือเกินพี่น้องกับอ้อมหอย
กระเทียมก็มีได้นี่
มันปล่อยพร้อม
อืมเห็นเด้อเจ้าบ่เห็นแต่บ่
เห็น เฮ็ดไปยัง
อันนี้เป็นครกเล็ก
ควายน้อยเกือขี้ตมแล้วเนี่ย
ขมบ่เน็ตขมบ่ บ่ขมเอาบีมาใจ
ขมอยู่ ขมพอดี แม่ปางก็ลองเบิ่งแหน่
หือสิบ่
กินไป
บ่ยาบ่ลองอันนั้นติคันผงผงยาสิลองอยู่ ตอนนั้นผู้น้อยเฮ็ด
นานี่พักติวเหมือนงามจะได้พี่น้อง
อืม
มันแซ่บอยู่เด้อ
ผักติ๋วกำลังงามปงเนาะ
ดอกมันสั่นหมดละ บ้านเมื่อก่อนดอก
บ่ มันแซ่บ
โอ้ลมเย็นสวย
กับ
ๆไปจอมไปโรงเรียนบ่ครับพี่นิดครับ
จอมไปโรงเรียนไปฝึกงานครู
บ่ทันได้นั่นบ่เขาบ่ทันได้ว่างบ่
บ่
หม้องร้านเพิ่นสิไปเฮ็ด
อืม
มาอีก
มันบ่ว่าง มันนั่งหู
แล้วเราก็จิกมา อืม
โอ้
มาเด้อทำลมพัดเย็นๆเนี่ยมาเด้อ
ลมเย็นเลยนะ
ฝนละตกบ่เนี่ย
อืม ผัดเย็น
โอ้ยคนไหม
อืม ถ้าลองหันก็ได้เจ้าจับไป
นี่เอาเขามาหาต่ำก็ได้
ตำดาราส่องไหน
มาแม่เอ้ยสีเขา
กินข้าวครับ
โอ้เฮาท่าครับพี่น้อง ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ
ท่านได้ออกเขา
ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญสุขสุขคนเด้อครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเออวันดีตอนจบเนาะ
มา แซ่บๆนำกันครับ
อืม
เนี่ย